หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ เก้าสิบสาม แม่หม้ายและลูกสาว ไม่อย่างนั้นเอาแบบนี้ดีไหมหลังจากที่ข้าได้กลับบ้านเกิด ก็ได้รับการดูแลจากชาวบ้านทุกคน ยังคิดอยู่เสมอว่าจะตอบแทนทุกคนอย่างไรงั้นก็จัดการเช่นนี้เถิด เด็กๆที่เข้าเมืองมาด้วยกันในครั้งนี้คืนนี้มาค้างในห้องเตียงเตาใหญ่เถอะค่าห้องข้าจะเป็นคนออกเองกู้เซียวโบกมืออย่างใจกว้าง เมื่อชาวบ้านที่เสียดายที่จะออกเงินให้ลูกอยู่ในห้องอุ่นๆได้ยินดังนั้นต่างก็ยิ้มอย่างซาบซึ้งเด็กๆต่างพากันเข้ามาขอบคุณท่านปู่และเดินเข้าไปในห้องเตียงเตาใหญ่อย่างตื่นเต้น แม่ไม่หลี่มองไปที่ลูกสาวแล้วลอบถอนหายใจจากนั้นก็เดินไปข้างหน้าพร้อมกับชาวบ้านเพื่อแสดงความขอบคุณกู้เซียว หลี่ซิ่วหงรีตาลงครู่หนึ่งความผิดหวังในใจของนางเป็นเรื่องที่ยากจะหลีกเลี่ยงแต่นางก็ยังคงกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพ เด็กๆแทบจะยึดที่บนเตียงเตาไปจนหมดเด็กผู้หญิงที่เข้ามาก็มีจำนวนไม่มากนอกจากกู้เยี่ยและหลี่ซิ่วหงแล้วยังมีท่านอาอิงแต่ท่านอาอิงจ่ายเงินเองเพื่อเข้ามา นางได้มั่นหมายกับชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชานเมืองแล้วและจะแต่งงานกันในฤดูหนาวปีหน้าท่านย่าสามรักนางมากจึงไม่ยอมปล่อยในนางทนหนาวอยู่ด้านนอก ท่านอาอิงตบไปที่หัวเตียงเตาแล้วพูดกับหลี่ซิ่วหงว่าหงเอ๋อหัวเตียงเตาอุ่นนะ เจ้ามานอนนี่เถอะ หลี่ซิ่วหงก้มหน้าแล้วขานตอบเสียงแผ่วเบานางถอดรองเท้าแล้วนอนไปที่หัวเตียงเตาท่านอาอิงมองไปที่นางอย่างแปลกใจแล้วหันหน้าไปพูดกับกู้เยี่ยว่า เยี่ยเอ๋อ เจ้ามานอนอีกข้างหนึ่งกับข้าเถอะ พวกเราผู้หญิงสามคนมานอนด้วยกัน นี่ก็คือข้อเสียของห้องเตียงเตาใหญ่ไม่มีแยกชายหญิงและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ป้าป้านาน้ามากมายไม่ยอมเสียเงินเข้ามา โชคดีที่ห้องเตียงเตาตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กๆในหมู่บ้านชิงซานกู้เยี่ยและอีกสองคนนอนเบียดกันอยู่ด้านในสุดของเตียงเตา ส่วนกู้หมิงและกู้เซียวก็นอนถัดจากกู้เยี่ยเพื่อแยกผู้หญิงทั้งสามคนออกจากเด็กโตคนอื่นๆทุกคนต่างใส่เสื้อผ้านอนกู้เยี่ยเองก็เอาชุดคลุมห่มไว้บนตัวหลังจากที่เดินทางมาทั้งวันเด็กๆที่เหนื่อยล้าก็นอนกรนอย่างรวดเร็ว ตอนที่กู้เยี่ยกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นก็รู้สึกเหมือนมีคนมาสัมผัสที่ชุดคลุมของตน เมื่อลืมตาขึ้นเล็กน้อยก็มองเห็นหลี่ซิ่วหงกำลังนั่งอยู่ตรงหัวเตียงเตาที่อยู่ข้างๆท่านอาอิงที่หลับสนิทอยู่และกำลังลูบเบาๆไปมา ที่ชุดคลุมขนจิ้งจอกของนางจากนั้นก็ถอนหายใจเบาๆแล้วลงไปนอนใหม่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่พอใจกับความหลงไหลของหลี่ซิ่วหง แต่กู้เยี่ยก็เข้าใจได้ถึงความปรารถนาต่อสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงของเด็กคนหนึ่ง กู้เยี่ยถูกปลุกด้วยเสียงดังจากด้านนอกท้องฟ้าด้านนอกเริ่มสว่างขึ้นแล้วเมื่อหันหน้ากลับไปดูหลี่ซิ่วหงก็ออกจากห้องแล้ว ท่านอาอิงกำลังขยี้ตาพร้อมกับหาว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนอกจากจะมีเจ้าตัวแสบสองสามคนที่ยังคงนอนกรนอยู่คนอื่นๆที่เหลือก็ตื่นกันหมดแล้ว หลังจากที่ล้างหน้าบ้วนปากและกินข้าวปั้นเนื้อหมูไปหลายลูกจนอิ่มท้องกู้เยี่ยก็ออกเดินทางไปพร้อมกับคนอื่น ข้าวปั้นเนื้อหมูเป็นอาหารแห้งที่ป้าเหยียนทำขึ้นมาจากการแนะนำของกู้เยี่ยมันมีรสหอมเค็มและสะดวกเหมาะสำหรับกินในยามเดินทางที่สุด กู้เยี่ยสังเกตเห็นว่าแม่ไม่หลี่และลูกสาวเดินรักษาระยะห่างกับนางอย่างตั้งใจหรืออาจไม่ตั้งใจ สายตาของหลี่ซิ่วหงยังคงคอยมองผ่านผู้คนมาที่นางเป็นระยะเมื่อนางหันกลับไปมองซิ่วหงก็หลบสายตาอย่างรวดเร็ว กู้เยี่ยแอบยักไหล่ขึ้นนางไม่ค่อยให้ความสนใจกับคนที่ไม่สนิทอยู่แล้ว เมื่อยามพลบค่ำผู้คนก็มาถึงเมืองแล้วกู้เยี่ยสามปู่หลานแยกทางกับชาวบ้านตรงทางเข้าเมืองและเดินทางตรงไปที่ร้านจี้หมินถัง ค่ำคืนค่อยๆปกคลุมเมืองในภูเขาแห่งนี้ร้านค้าทั้งสองฝั่งถนนต่างจุดไฟในร้านไปชาวถังก็ส่องสว่างด้วยแสงไฟอันสลัว มีชายหนุ่มชุดขาวผู้หล่อเหลาคนหนึ่งเดินออกมาจากร้านและพบกับกู้เยี่ยสามปู่หลาน เมื่อเจ้าหมิงซีมองเห็นกู้เยี่ยก็ตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นรอยยิ้มอันสดใสก็เบ่งบานขึ้นบนใบหน้าอันหล่อเหลา แม่นางกู้เพิ่งมาถึงเมืองหรือได้ที่พักหรือยังถ้ายังไม่มีข้าได้เช่าบ้านหลังเล็กๆไว้ในเมืองข้าอยู่กับท่านแม่แค่สองคนถ้าพวกเจ้าไม่รังเกียจ ขอบคุณความหวังดีของคุณชายสิบข้าได้รับความหวังดีแล้วและพวกเราก็มีที่พักในเมืองแล้ว จึงไม่ต้องลำบากคุณชายสิบ กู้เยี่ยไม่ค่อยอยากมีปฏิสัมพันธ์กับตระกูลเจ้า นางจึงปฏิเสธเจ้าหมิงซีอย่างสุภาพ เจ้าหมิงซีได้กลิ่นหอมจากเครื่องยาที่โชยออกมาจากตะกร้าบนหลังม้าจึงยิ้มแล้วพูดว่า แม่นางกู้นำเครื่องยามาส่งให้ร้านจี้หมินถังหรือพี่ใหญ่ของข้านับถือฝีมือการปรุงยาของแม่นางกู้หวังว่าอนาคตจะมีโอกาสร่วมมือกับแม่นางกู้บ้าง ล่าสุดร้านจี้หมินถังได้เปิดตัวยารสชาติหวานที่เหมาะสำหรับเด็กและโด่งดังไปไกลหลายเมืองสิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ เดิมทียาสำหรับเด็กชนิดนี้สามารถขายได้ในราคาที่สูงลิ่วแต่เขากลับขายในราคาเพียงไม่กี่สิบเหวินและไม่ถึงร้อยเหวิน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้ประสงค์ร้ายกักตุนยาสำหรับเด็กจึงมีเพียงเด็กอายุห้าขวบที่ผ่านการวินิจฉัยโรคกับร้านจี้หมินถังถึงจะมีสิทธิ์ซื้อยาได้และจำเป็นต้องกินในร้านเท่านั้นห้ามซื้อกลับ ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนหรือร่ำรวยลูกๆล้วนเป็นสิ่งล้ำค่าในครอบครัวแม้จะเป็นลูกในครอบครัวชนชั้นทั่วไปก็สามารถกินได้ถึงแม้ว่ายาสำหรับเด็กจะมีรสหวาน แต่ประสิทธิภาพของยาก็ไม่น้อยไปกว่ายาต้มเผลอๆอาจจะดีกว่าเสียด้วยซ้ำเด็กส่วนใหญ่กินยาไปแค่สองวันก็สามารถหายดีได้แล้ว ชื่อเสียงของร้านจี้หมินถังเริ่มโด่งดังขึ้นในเมืองใหญ่ต่างๆชาวบ้านทั้งหลายต่างขนานนามร้านจี้หมินถังว่าเป็นพระโพธิสัตว์มีชีวิตที่มาปลดทุกข์ เจ้าหมิงซีได้วิเคราะห์กับพี่ใหญ่แล้วเมืองใหญ่เหล่านี้เป็นเมืองที่ใกล้เคียงกับเมืองไร้ชื่อแห่งนี้ประกอบกับร้านจี้หมินถังที่อยู่ในเมืองเป็นร้านแรกที่ขายยาสำหรับเด็กก่อนที่ยาสำหรับเด็กจะถูกวางขาย แม่นางกู้เคยติดต่อกับเจ้าของร้านจี้หมินถังเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็เป็นการยืนยันการคาดเดาของเจ้าหมิงหลินว่าเรื่องยาสำหรับเด็กนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับแม่นางกู้แน่นอน เจ้าหมิงซีถามอย่างลองเชิงว่ายาสำหรับเด็กที่แม่นางกู้ปรุงขึ้นมา ได้สร้างความสุขให้เด็กที่ป่วยนับไม่ถ้วน แม่นางกู้เป็นคนกำหนดให้ตั้งราคาต่ำใช่หรือไม่แม่นางช่างมีจิตใจดีเหลือเกิน ปล่อยให้ร้านจี้หมินถังได้ผลงานไป คุณชายเจ้า เจ้ากำลังสร้างความบาดหมางหรือกู้เย่ขมวดคิ้วและถามกลับอย่างตรงไปตรงมา นางอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจว่าสมแล้วที่เกิดในครอบครัวตระกูลใหญ่ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแม้เจ้าหมิงซีผู้นี้จะดูเหมือนลูกแกะที่อ่อนโยนไร้เดียงสาแต่ไม่คิดเลยว่าจะมีความชั่วร้ายซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากนั่น จากการวิเคราะห์ของพี่ใหญ่เจ้าหมิงซีได้ข้อสรุปว่าแม่นางน้อยไม่ชอบให้คนอื่นใช้ความเจ้าเล่ห์ต่อหน้านางเขาจึงรีบอธิบายว่าหมิงซีไม่ได้หมายความเช่นนั้นแค่อยากทวงความยุติธรรมให้แม่นางเท่านั้น ข้าเป็นคนให้ท่านลุงสามสกุลไปปกปิดตัวตนคนปรุงยาเองคุณชายสิบเจ้าเคยได้ยินคำว่าผิดที่ครอบครองหยกไหม ตัวนางในตอนนี้ยังไม่เติบโตจนถึงขั้นที่จะสามารถปกป้องตัวเองได้ถ้าหากเปิดเผยตัวตนก็เหมือนกับเด็กที่เดินโซเซไปทั่วตลาดพร้อมกับแท่งทองก้อนใหญ่ ผลสุดท้ายยากเกินที่จะจินตนาการแต่นางก็เชื่อว่าต้องมีสักวันที่นางจะเป็นเหมือนอาจารย์ กลายเป็นที่ต้องการของเหล่าแพทย์โอสถและเหล่าพ่อค้าขายยา เจ้าหมิงซีหาได้โง่เขลาไม่เมื่อเขาได้ยินเช่นนี้แววตาก็ลุกวาวพร้อมกับพยักหน้าพูดว่า ข้าใจแคบเองไม่คิดว่าแม่นางกู้จะคิดรอบคอบเช่นนี้ตอนนี้ก็ดึกแล้วหมิงซีไม่รบกวนแม่นางกู้แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า กู้เย่ยิ้มมุมปากขึ้นเบาๆและพยักหน้าให้เขาเล็กน้อยจากนั้นก็กล่าวลา กู้หมิงเกาหัวแล้วถามอย่างไม่เข้าใจว่าน้องพี่ นายน้อยของร้านไปเฉาถังผู้นี้เข้ามารั้งเจ้าไว้เพื่ออะไรกันแน่ เพื่อทวงความยุติธรรมให้เจ้าแค่นั้นหรือ การที่รู้สึกไม่ยุติธรรมแทนข้าเป็นเพียงวิธีหนึ่งเท่านั้นกู้เย่หยุดพูดไปครู่หนึ่งจากนั้นนางก็หันกลับไปที่ร่างกายผอมเพรียวที่หายไปในความมืดแล้วยิ้มพูดว่า พี่ชายท่านลองคิดดูนะ ถ้าร้านจี้หมินถังไม่ได้รับคำสั่งจากข้าให้ปกปิดตัวตนของคนปรุงยาสำหรับเด็กเหล่านี้จนเขาต้องมาเตือนอย่างไม่คิดอะไร ผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร ร้านจี้หมินถังมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยการเหยียบทับน้องสาว ผลงานเจ้าถูกแย่งไปจนราบคาบต่อให้ไม่ตัดความสัมพันธ์กับร้านจี้หมินถัง ก็จะสร้างความขับข้องใจขึ้น หลังจากนั้นเมื่อปรุงยาชนิดใหม่ขึ้นมาก็จะไม่ร่วมมือกับร้านจี้หมินถังหลังจากที่ครบสัญญาการร่วมมือสองปีก็อาจจะนึกถึงคำเตือนของร้านไปเฉาถังและหันไปร่วมมือกับพวกเขาแทน กู้หมิงค่อยๆขมวดคิ้วจากนั้นก็ถอนหายใจพูดว่าพวกหัวการค้าเหล่านี้จิตใจช่างคดเคี้ยวนักน้องข้าตอนที่เจ้าคุยกับพวกเขาต้องระวังตัวให้มากนะ กู้เย่ยิ้มอย่างมั่นใจพี่ชายวางใจเธอมีของดีอยู่ในมือยังต้องกังวลว่าจะไม่มีโชคลาภอีกหรือตราบใดที่มียาดีอยู่ในมือ จะไม่มีหุ้นส่วนมาร่วมมือด้วยได้อย่างไรมือข้างหนึ่งรับเงินมืออีกข้างหนึ่งส่งยาข้าไม่เสียเปรียบหรอก กู้เซียวฟังบทสนทนาของหลานสาวและหลานชายอย่างเงียบๆสามารถกล่าวได้ว่าเขามีหลานคู่หนึ่งที่ฉลาดหลักแหลมยิ่งนักทำให้คนเป็นปู่อย่างเขารู้สึกกดดันขึ้นมาจริงๆเมื่อสามปู่หลานมาถึงร้านจี้หมินถังคนงานในร้านกำลังถือแผงประตูเตรียมปิดร้าน เมื่อได้เห็นใบหน้าของกู้เย่อย่างชัดเจนคนงานก็ตกใจราวกับเห็นผีจากนั้นก็ทิ้งแผงประตูเอาไว้แล้วรีบวิ่งเข้าไปในโถงด้านใน กู้เย่ท่านปู่และพี่ชายต่างมองหน้ากันไปมาด้วยความงุนงงขณะที่กำลังสงสัย ไปจิงเซวีนก็รีบวิ่งออกมาจากร้านพร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มแย้มและต้อนรับอย่างอบอุ่นแม่นางกู้ ในที่สุดท่านก็มาแล้วเร็วเข้าเชิญเข้ามาด้านใน ท่านลุงสามคนงานของท่านตลกดีนะข้ากำลังสงสัยว่าช่วงนี้ข้าขี้เหร่ลงหรือเปล่า ถึงทำให้คนอื่นตกใจกลัวและยอมทิ้งแม้กระทั่งแผงประตูกู้เย่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะและเอ่ยหยอกล้อ คนงานผู้นั้นหน้าแดงรีบก้มหน้าเก็บแผงประตูไปจิงเซวินหัวเราะ ข้ากำชับเขาทุกวันว่าหากเจอแม่นางกู้จะต้องรีบวิ่งมาแจ้งข้าเพราะเขาตื่นเต้นเกินไปจึงทำท่าทางที่เสียมารยาทเช่นนั้นข้าขออภัยแทนเขาด้วย ท่านลุงสามพูดเกินไปแล้วกู้เย่เดินเข้าไปในลานด้านในอย่างคุ้นชิน เจ้าของร้านพาพนักงานในร้านไปขนเครื่องยาลงจากหลังม้าจากนั้นก็จูงม้าไปที่คอกม้าหลังบ้านและดูแลเป็นอย่างดี หลังจากที่พวกเขานั่งลงไปจิงเซวีนก็สั่งหญิงรับใช้ว่าไปชงชาเงินคุณภาพเยี่ยมที่ข้าเพิ่งได้รับมาใหม่ แล้วเอามาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติหน่อยสิ กู้เซียวปฏิเสธอย่างสุภาพว่าลุงสามเกรงใจเกินไปแล้วเอาชาดีเช่นนี้มาให้คนไม่มีความรู้อย่างพวกเราดื่มมันจะเป็นการเสียเปล่ากู้เสี่ยวไม่ค่อยชื่นชมใบชาที่มีรสขม ดูท่านปู่กู้พูดเข้าให้สิเสียเปล่าสักที่ไหนกัน แม่นางกู้เป็นดาวนำโชคของร้านจี้หมินถังของพวกข้า พวกเจ้าเป็นครอบครัวของนางจึงต้องต้อนรับอย่างดีที่สุดทั้งสามท่านทานอาหารค่ำหรือยังไปเรียกแม่ครัวให้ทำอาหารดีๆมาหลายๆจานข้าจะดื่มกับท่านปู่กู้ให้สุขใจ ไปจิงเซวินนึกถึงผลประโยชน์ที่ยาสำหรับเด็กมอบให้กับร้านจี้หมินถังก็ตื่นเต้นจนควบคุมไม่อยู่